สวัสดีครับ ผมชื่อนายนราธิป มีสวรรค์เลขที่ สิบห้า มหกทับแปดนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง Carbon fixation นะครับ Carbon fixation คือกระบวนการที่สิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะพืชสาหร่ายและแบคทีเรียบางชนิดนะครับ จะนำคาร์บอนไดออกไซด์จากบรรยากาศ มายึดหรือเปลี่ยนให้อยู่ในรูปสารอินทรีย์ เช่นน้ำตาล ซึ่งสามารถนำไปใช้เป็นพลังงานเป็นองค์ประกอบของเซลล์ได้ ดูรูปทางด้านขวานะครับ โดยเริ่มจากการจับคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามานะครับ กระบวนการนี้จะเกิดขึ้นใน Calvin Cycle ภายในสโตรมาของคลอโรพลาสต์นะครับ โดยจับคาร์บอนไดออกไซด์โดยอาศัยเอนไซม์ที่มีชื่อว่า Rubisco นะครับ แล้วก็ต้องใช้พลังงานจาก เอ ที พี และอิเล็กตรอนจาก เอ็น เอ ดี พี เอช ที่ได้จากปฏิกิริยาแสง เพื่อสร้าง จี สาม พี ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของกลูโคสและสารอินทรีย์อื่น ๆ จี สาม พี บางส่วนจะถูกนำไปสร้างกลูโคสและสารชีวโมเลกุลอื่น ๆ ที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิต ส่วน จี สาม พี ที่เหลืออยู่นะครับ จะถูกนำกลับไปสร้าง อาร์ ยู บี พี เพื่อให้วงโคจรคาลวินดำเนินต่อได้ต่อเนื่องนะครับผม สรุปประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ นี่